ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ธกสจังหวัดสมุทรปราการ นำโดยนายขวัญจิตโอฬารกิจ ผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกสจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เป็นภาคเครือข่าย ร่วมกันแก้ไขปัญหารวบรวมพันธุ์ปลาแปรรูปปลากระพงให้อยู่ในรูปที่พร้อมบริโภค และพร้อมที่จะส่งจำหน่าย โดยในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกสาม เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป มีกลุ่มเกษตรกรมาจำหน่ายปลากระพงณลานจอดรถสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีประมงน้ำลึก ตรงข้ามอินฟินิต จึงเชิญชวนชาวปากน้ำมาร่วมกันกินปลากระพง
เรื่องของ ภาวะผลผลิตตกต่ำโดยเฉพาะในเขตอำเภอบางบ่อหรือผู้ที่เลี้ยงปลากระพงนะครับปลานิลซึ่งในช่วง ล็อกดาวน์โควิดเนี่ยทำให้ ร้านค้าร้านอาหารผู้ประกอบการต่างๆก็เกิดเกิด มีปัญหาไปหมดเลยทำให้ เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาเนี่ยมีปลา ที่ไซส์ได้ขนาดที่จะต้อง ส่งจำหน่ายขายให้กับร้านอาหารต่างๆก็ไม่สามารถกระทำการได้นะครับธกสร่วมกับ หน่วยงานต่างๆที่เป็นภาคีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์จังหวัด ประมงจังหวัดหรือ สภาเกษตรกรจังหวัดนะครับ คณะกรรมการบริหารจัดการคลังคบจนะครับร่วมกันแก้ไขปัญหานะครับโดยการที่จะ ให้องค์ความรู้ นะครับหรือให้สินเชื่อในใน อัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปรนอย่างมากให้กับผู้ประกอบการ จำหน่ายอาหารและก็รวบรวมพันธุ์ปลานะครับรวบรวมปลาปลาสด เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าส่วนปัญหาระยะที่ที่จะตามมาที่เราช่วยกันแก้ปัญหาก็คือเราจะต้องแปรรูปนะครับแปรรูปปลา กระพงให้อยู่ในรูปที่พร้อมบริโภคพร้อมที่จะส่งจำหน่ายนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าและก็ระบายสินค้าบางบางบางตัวออกไปด้วยในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะครับก็จะมีกลุ่มเกษตรกรที่จะมาจำหน่ายปลากระพงเพื่อที่จะบรรเทาปัญหาและก็เป็นการ พิสูจน์ว่าการที่หน่วยงานต่างๆรวมทั้งธกสเนี่ยให้องค์ความรู้ในการที่จะแล่ปลา แปรรูปปลา ประสบผลสำเร็จ ยังไงในการที่จะเราเราจะนำมาจำหน่ายให้กับ ประชาชนทั่วไปในราคาต้นทุนพร้อมแล่หั่นสับเรียบร้อยนะครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.